สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับเนื่องจากว่าในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทางเยลโล่การบัญชีนี่ได้เปิดคอร์สทำบัญชีครบวงจรนะครับก็มีคนมาเรียนประมาณ สิบหกคนเนี่ยแหละแต่ว่าพอถึงวันจริงๆเลยนะวันสุดท้ายคือเรียนสี่วันนะพอวันสุดท้ายนี่เหลืออยู่แค่ เก้าคนนะอาจารย์เจี๊ยบนะเพราะบางท่านบอกว่ามีวิดีโอให้ดูย้อนหลังก็มาเรียนแค่วันเดียวแล้วก็ไม่มากันอีกเลยนะก็ไปดูวิดีโออยู่ที่บ้านก็คือโลกยุคใหม่นะครับเดี๋ยวนี้ก็เรียนเป็นออนไลน์กันหมดแล้วไม่ต้องเดินทางนะครับแต่ว่าประเด็นที่จะมาเล่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการที่ไปโรงเรียนเป็นสดแล้วมาเรียนเป็นออนไลน์แต่ผมจะบอกว่าผมเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่เรียนจบบัญชีมาและอยากจะทำบัญชีได้แต่ไม่มีโอกาสได้ทำบัญชีก็อยากจะรู้ว่าวงจรบัญชีตั้งแต่ต้นเลยก็คือเอกสารจนไปถึงการออกงบเป็นอย่างไรบ้างถ้ามาเรียนในคอร์สนี้เนี่ยก็จะครบวงจรตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทางเลย
ค่ะ
แล้วก็หวังว่าจะ ได้สร้างโอกาสให้กับนักบัญชีรายใหม่ๆที่อยากจะมีเส้นทางเดิน
ค่ะจากที่ได้พูดคุยกันนะคะก็มีโอกาสได้คุยกับหลายๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาโรงเรียนนะคะแต่จะขอยกตัวอย่างเฉพาะที่อาจารย์มานพได้เล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านนี้ได้บอกยังไงบ้างคะอาจารย์มานพ
โอเค ท่านนี้นะครับเขาก็ได้มีการไปพูดว่าเออเขามาลงในคอร์สนี้เพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนงานจากเดิมเนี่ยที่เป็นพนักงาน ในการจัดเอกสารต่างๆจัดเอกสารต่างๆเพื่อไปสำหรับสนับสนุนการจัดทำบัญชีแต่ว่าบริษัทนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนเอกสารดังกล่าวเนี่ยแทนที่จะให้คนไทยจัดทำก็ส่งไปให้กับ
ค่ะ
ต่างชาติทำเขาก็เลยไม่มีงานทำ
ค่ะ ค่ะ
นะไม่มีงานทำนี่ไม่รู้ว่าก็เลยให้ออกหรือเปลี่ยนตำแหน่งงานอะไรก็ตามเนี่ยไม่รู้สาเหตุอะไรสุดท้ายก็คือท่านนี้ที่มาเรียนในคอร์สนี้เนี่ย ก็เลยต้องออกจากงานที่นั่นมาแล้วก็กำลังจะหางานใหม่แต่ว่าก่อนที่จะหางานใหม่เนี่ยก็มาเจอคอร์สนี้เปิดพอดีเราเปิดพอดี
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเขาก็มาเรียนในคอร์สนี้ด้วยแล้วเขาก็ได้มีโอกาสมาคุยกับผมว่าเนี่ยเขากำลังกลุ้มใจอยู่ว่าเขาอายุประมาณสักสามสิบกลางๆ
ค่ะ
แล้วก็กลุ้มใจว่ามาเรียนคอร์สนี้แล้วเนี่ยจะไปสมัครงานจะมีคนรับไหมหรืออายุมากเกินไป และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาเป็นผู้ชายครับเขามองว่าส่วนใหญ่แล้วพนักงานบัญชีรับเฉพาะเพศหญิง เขาก็เลยกลุ้มใจในสองเรื่องนี้นะครับผมก็เลยบอกว่า ไม่ต้องกลุ้มใจเลยเพราะว่าทางที่หนึ่งก็คือคุณอายุประมาณสามสิบกลางๆเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปสมัครในตำแหน่งพนักงานฝ่ายปฏิบัติดิคุณก็ไปตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าซะ จากที่คุณมาเรียนคอร์สนี้แล้วคุณมีประสบการณ์ในเรื่องเอกสารทางบัญชีมาตั้งนานหลายปีแล้วอ่ะ คุณไม่ควรไปในตำแหน่งเล็กๆและด้วยอายุของคุณคุณต้องไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ได้ความรู้จากเราคุณสามารถไปได้
ค่ะ
ข้อสองคือเพศชาย ยันเชื่อว่ามีอุปสรรคไหมสำหรับเพศชายในการเป็นนักบัญชี
ก็ค่อนข้างมีอุปสรรคกว่าเพศหญิงนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามีอุปสรรคมากเกินไปนะคะเพราะว่าบางบริษัทก็มีการรับนักบัญชีที่เป็นเพศชายค่ะ
โอเคซึ่งผมก็เป็นเพศชายที่จบบัญชีมานะครับผมก็ไม่รู้สึกว่า มันเป็นอุปสรรค ในบางที่อาจจะไม่รับเพศชายจริงอยู่
ค่ะ อือฮึ
แต่ก็มีอีกหลายที่ที่ก็รับเพศชายด้วยดังนั้น ผมคิดว่าเพศไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการเป็นนักบัญชีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ทั้งสองเรื่องผมก็เลยบอกเขาว่าไม่ใช่อุปสรรคในการที่คุณเรียนจบในคอร์สนี้แล้ว แล้วจะหางานยากลำบาก คุณต้องมีกำลังใจที่จะสู้ที่จะเรียนจบและไปทบทวน ซึ่งเขาก็มีความมุ่งมั่นนะที่จะทบทวนความรู้ต่างๆ เพราะเราให้เขาได้มีการทบทวนความรู้ในเว็บไซต์ด้วยอย่างทบทวนได้อะย้อนหลังนะ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณสามารถไปทบทวนได้ แล้วก็ไปหาเก็บความรู้ต่างๆ จดเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปสมัครงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น
อือฮึ
เป็นผู้ช่วยไปนะ แล้วก็เตรียมตัวที่เป็นผู้จัดการบัญชีเลย เพราะว่าคุณมาเรียนในคอร์สนี้เนี่ยคุณก็รู้ทั้งวงจรอยู่แล้ว
ค่ะ
เหลือแค่เพียงไปปฏิบัติงานจริง และนอกจากนี้เนี่ยผมก็ได้แนะนำเส้นทางโอกาสให้กับเขาด้วย โดยที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่นะตอนนี้ด้วยอายุเท่านี้เพศชายเท่านี้มันมีโอกาสอื่นๆอีก ซึ่งเขาคิดไม่ถึงแต่ผมอะมีประสบการณ์เยอะไงแก่แล้วก็เลยแนะนำเขาได้ และอาจารย์เจี๊ยบก็แนะนำให้ความรู้ด้วยนะผมก็เลยมองว่าเขาไปต่อได้
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการให้สิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้คิดจะได้ แต่ทางเยลโล่ผมกับอาจารย์เจี๊ยบได้มอบให้กับเขา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการที่เขาเนี่ยจะได้รับโอกาสในการประกอบอาชีพในสายบัญชีต่อไป แต่ตรงนี้ไม่บอกนะว่าอะไรนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับเขาได้สิ่งนี้จากเราไปเขาได้ไปต่อแน่นอน ความรู้ก็ได้แล้วมาเรียนสี่วันได้การชี้นำจากเราซึ่งมีประสบการณ์ในอาชีพพวกนี้อยู่ แล้วก็ได้ของบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้แต่เราให้เขา